สวัสดีเจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดมินจะปาเอ่อทุกทุกท่านไปพอกวางพญาตาขาว กวางที่มีลักษณะพิเศษ แต่ถามว่าเป็นยีนเด่นก็บ่ใจ้ยีนเด่นนะเจ้า เป็นยีนด้อย แต่ว่าหาได้ยากมาก หาดูได้ยากมาก ในสายธรรมชาติเนาะ แล้วก็คนเฒ่าคนแก่เปิ้นบอกว่ากวางพญาตาขาวนี่นะอีหล่า มันเป็นกวางที่เก่ง มันเป็นพญากวางอีเนาะ เปิ้นบอกไว้ แต่ว่ามันจะเก่งบ่เก่งจะใดนี่ แอดก็บ่ฮู้เนาะ และก็อยากจะบอกละอ่อนรุ่นหลังว่า การจนกวางเป็นการละเล่นของคนปื้นเมืองเฮา ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเนาะ รุ่นอุ้ยมาแล้ว สมัยแต่ก่อนนี่เปิ้นจะตั้งกวางแล้วก็เอากวางซ้งเนาะมาจนกัน แต่ว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างทำให้ตังเหนือของเฮาเนี่ยกวางเขียม พอกวางเขียมปุ๊บก็นำเข้ากวางจากทางภาคอีสานเข้ามา กวางภาคอีสานเขาก็จะยาวกว่าตัวใหญ่กว่า น่าจะเป็นเพราะว่าภูมิอากาศของทางภาคอีสานเขาจะค่อนข้างเย็น เขากวางแล้วก็ลักษณะตัวก็เลยสวยงามกว่ากวางเหนือเฮาเนาะ ฉะนั้นเมื่อมีการนำเข้าเกิดขึ้นในเรื่องของราคา มันก็อัพสูงขึ้นเป็นเรื่องปกติ ทำให้ละอ่อนยุคใหม่อ่ะไก่กวาง จับ จับต้องกวางเปิ้นว่าจับต้องกวางบ่ถึง เมื่อจับต้องกวางบ่ถึงปุ๊บนี่ การที่ละอ่อนจะเล่นกวางหันมาเล่นกวางมันก็ยาก ทำให้น้าป้อมกับน้าเชษฐ์เขาก็ว่าน่าจะเพาะและอนุรักษ์ไว้หื้อสืบต่อไปเจนลูกเจนหลาน ก็เลยตั้งใจช่วยกันพัฒนาสายพันธุ์เนาะ แล้วก็ตั้งใจช่วยกันเพาะด้วงกวางไว้สืบต่อไปให้คนรุ่นหลังได้พอนะเจ้า
สำหรับคนเก่าคนเฒ่าคนแก่เปิ้นได้ฟังเปิ้นอู้กันนะเจ้าว่ากวางพญาตาขาวเนี่ย มันเป็นกวางพิเศษที่เมินไหนจะปะเหียเตือ แล้วมันจะมีความเก่ง แล้วก็อดในตัวมาก แต่ว่าตัวนี้นะ เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ปีแรกเนาะ ซุ่มเพจลานมันหรือว่าน้องเชษรถเกี่ยวของเฮาเนี่ยเปิ้นเพาะได้นะเจ้า ได้พญาตาขาวออกมาตัวแรกด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัวแรกแล้วก็แอดก็ลู่เปิ้นมา แอดก็ภูมิใจมากที่ได้เก็บมันไว้ ซึ่งบอกว่า ถามว่าเก่งก็ เจิงจนเป็นจะไดนี่ ก็คือยังบ่ฮู้เลย บ่ฮู้เลย แล้วก็ บ่สามารถตอบ เอฟ ซี ได้ เพราะว่าบ่ได้จนเลย เจ้า มันต่างกับกวางธรรมดาตรงไหน กวาง ตาขาว มันต่างกันตีตาอย่างเดียวเจ้า อย่างอื่นก็ปกติเหมือนกันทุกอย่าง ความพิเศษของมันอยู่ที่ตรงตา แต่ถามว่ามันเป็น ยีนเด่นกับยีนด้อย มันเป็นยีนด้อยเจ้า ตาขาวมันเป็นยีนด้อย เนาะ ถ้าไผชอบกวางแปลกอย่างแอดน่ะ แอดจะชอบเป็นกวางตีประเภทแปลกๆ เอฟ ซี บางคนบอกว่า แอดคะได้กวางตาขาวกะ ก็คือกวางมันตายก่อนกะ เดี๋ยวมันก็ขาวกันหมด แต่ก็ฮะ เดี๋ยวแอดจะปาไปพอ อันนี้คือกวางที่ตายแล้ว นี่คือกวางที่ตายแล้ว เดี๋ยวแอดจะพอ มันก็บะขาวนะ เอฟ ซี นี่ มันเป็นกวางที่ตายแล้ว แต่มันก็บะขาวนะตา ก็ว่ามันยังตันขาวเตือกอมโห แต่ที่แน่ๆ มันก็ตายมานานแล้วนะคะ มันก็บะขาวนะ เนี่ย บะขาวสัก ตัว อันนี้มันต้องไฟ อ่ะ จริงๆแล้วมันก็บะขาว อันนี้ที่เป็นขาวนี่มันขาวนี่ ขาวแบบ ขาวตาเปิ้นเหมือนไข่มุก แพรวพราวเห็นก็ ขาว สวย ตัวนี้นี่คือ ตัวแมงแม่บ้านแอดนะ อยู่เจียงไฮ้เปิ้นห้องว่าแม่อีลุ่ม บ้านอื่นเปิ้นห้องอะหยังมาฮู้ ส่วนนี้เป็นกวางส่ง อ่า เรามาเปรียบเทียบกันพอเนาะ กวางส่ง ที่เปิ้นเอาไว้จนกัน กัน อืม อืม กวางส่งที่เปิ้นเอาไว้จนกันตัวนี้หัวหมอบไปหน่อย ความจริงกวางที่เปิ้นจะเอาไว้จนมันต้อง มันต้องหมอบหมอบ นี่วันนี้เรามาเปรียบเทียบตาให้ดูเฉยๆ นี่ตาเปิ้นบ่เจ้ขาวนะเจ้า ตาเปิ้นบ่ขาว ส่วนน้อยที่เขาจะไปเจอตาขาวๆสวยๆจี้ เป็นอย่างที่ส่วนน้อยมาก
Udah beli liu munyi, sore bebek wek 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 wek. Liu munyi ngobrol janji, wawa wewe wawa wewe. Cuma Cungkring mencintai, muda beli mengingkari. Aduh sakit hati ini, menangis setiap hari. Muda beli.